ตำนานผีกกตาล เรื่องเล่าหลอนพื้นบ้านความยาวประมาณ หก นาที ณ หมู่บ้านเล็กๆ ในภาคอีสานของประเทศไทย มีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ต้นกกตาล ซึ่งยืนต้นอยู่โดดเดี่ยวริมทุ่งนา ต้นไม้ต้นนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในเวลากลางคืน เพราะเชื่อกันว่ามันมีผีเฝ้า เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน มีหญิงชราผู้หนึ่งชื่อว่ายายคำ อาศัยอยู่ที่บ้านท้ายหมู่บ้าน แกเป็นคนชอบเก็บของเก่ามาทำข้าวของใช้ และมักจะออกไปเก็บกิ่งไม้แห้งตามป่า แต่วันหนึ่ง ยายคำได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านช่วยกันตามหาจนมีคนพบไม้เท้าของยายคำวางอยู่ใต้ต้นกกตาล ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครพบยายคำอีกเลย เวลาผ่านไปหลายปี ชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆ ร้องไห้เบาๆตอนกลางคืน เสียงนั้นดังมาจากต้นกกตาล และบางครั้งก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้ลอยมา ทั้งๆที่ไม่มีไฟเด็กในหมู่บ้านเริ่มพูดกันว่า เห็นผู้หญิงผมขาวใส่เสื้อขาดถาดเดินวนอยู่รอบต้นไม้ บางก็ว่าเคยถูกเรียกชื่อจากเสียงแผ่วเบาในความมืด จนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กหนุ่มชื่อว่าบอย ที่ไม่เชื่อเรื่องผี ท้าเพื่อนว่าเขาจะไปนอนใต้ต้นกกตาลตอนเที่ยงคืน เพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีผีบอยเอาเสื่อไปปูนอนใต้ต้นไม้ พร้อมกล้องมือถือเพื่ออัดวิดีโอไว้ ตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆ กล้องจับภาพใบไม้ไหวทั้งที่ไม่มีลม แล้วกิ่งไม้เริ่มแกว่งเหมือนมีใครมาเขย่า เสียงแปลกๆดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงร้องไห้เบาๆ ตามมาด้วยเสียงกระซิบว่า ออกไป ที่นี่ของข้าบอยรีบลุกวิ่งหนี แต่ขาแข็งเหมือนมีใครกดไว้ เขาพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ เสียงกล้องหล่นลงพื้น แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนของบอยมาหาเขา พบเพียงเสื่อกับกล้องวางอยู่ใต้ต้นไม้ แต่ไม่เจอร่างของบอยเลย และในคลิปสุดท้ายก่อนกล้องดับ มีใบหน้าผู้หญิงแก่ๆโผล่จากเงามืดหลังต้นไม้ พร้อมรอยยิ้มเย็นเยียบ หลังเหตุการณ์นั้น ต้นกกตาลถูกล้อมรั้วด้วยเชือกแดง และมีป้ายห้ามเข้าใกล้ในเวลากลางคืนเด็ดขาด ชาวบ้านยังคงเชื่อว่า วิญญาณของยายคำยังคงเฝ้าอยู่ที่นั่น รอใครบางคนกลับมา